ายด้วยนะครับวันนี้ในราคา หกแสนสามหมื่น บาทครับ
น้อง
รางวัลที่หนึ่งได้แก่กระบือหมายเลขสามห้าหกนะครับของคุณอำนาจอินทสิทธิ์นะครับจากหนองขยางนะครับ
ได้ที่เท่าไหร่วันนี้ วันนี้ที่เท่าไหร่ ที่สี่ ที่สี่นะ
รางวัลที่สอง
ชื่ออะไรชื่ออะไรฟาร์มไหน
ของคุณวิชาญเกตอุ้มนะครับหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบสามจากกาลุงนะครับชุดที่อยู่ในสนามเนี่ยไม่มีรายชื่อมาให้ครับ
ครับผม
ไม่มีข้อมูลเลยนะครับ
ไม่มีข้อมูลนะครับวันนี้นะครับ
ผู้บรรยายก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ได้แต่อ่านหมายเลขนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนลูกตัวไหนนะครับ อตอนนี้ เดินมาเรื่อยๆครับไม่ต้องหยุดนะครับกรรมการสั่งหยุดแล้วค่อยหยุดนะครับจูงเดินมาเรื่อยๆครับจูงเดินมาเรื่อยๆตอนนี้กรรมการจะดูการเดินแล้วนะครับ ดูการเดินนะครับว่าตัวไหนเดินสวยเดินไม่สวยนะครับ เว้นระยะห่างด้วยนะครับอย่าชิดกันมากนะครับเว้นระยะ เว้นระยะห่าง นะครับ ให้กรรมการได้ดูสบายๆนะครับดูง่ายๆนะครับว่าควายของเราสวยจริงไหม นะครับ ตอนนี้ดูการเดินนะครับ รอบสิบตัวสุดท้ายนี่ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับควายทั้งสิบตัวนะครับแต่ละตัวมีความสวย ทุกตัวนะครับ ก็เริ่มเข้มข้นกันเข้ามาทุกขณะนะครับตอนนี้เหลือสิบตัวนะครับจากควายยี่สิบสี่ตัว นะครับ รุ่นนี้จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าควายมันใกล้เคียงกันมากนะครับ
ลำดับที่สิบนะครับ ได้แก่กระบือหมายเลขหนึ่งห้าห้านะครับของคุณธนพลเสือพุกนะครับจากตำบลดงขวางอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานีนะครับกระบือชื่อไข่มุกครับ
ตัวผู้เข้ามาเลยครับตัวผู้ครับตัวผู้เข้ามาเลยครับ
รางวัลที่เก้านะครับรางวัลที่เก้าได้แก่กระบือหมายเลขสองแปดเก้าของคุณลติละล่อนะครับจากทุ่งพึ่งหนองขยางนะครับชื่อแก้วตาครับ รางวัลที่แปดนะครับได้แก่กระบือของคุณจิตสนาปานสุขนะครับหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งครับ ชื่อบุญขวัญ รางวัลที่เจ็ดนะครับของคุณลุงโรจน์นวกุลนะครับหมายเลขสี่ร้อยครับ จากอัศวินมงคลฟาร์ม อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ รางวัลที่หกนะครับ ของคุณชาคิดฉายวัฒนานะครับหมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ จากหนองฉางนะครับชื่อหมูแดง รางวัลที่ห้านะครับของคุณอภิชาติหอยสังนะครับกระบือหมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับ รางวัลที่สี่นะครับของคุณวนิดาจอมกูลหมายเลขสี่ร้อยสิบห้านะครับจากอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับชื่อหวานเย็น รางวัลที่สามครับของคุณนิยมพัฒนศิรินะครับหมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ วันนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของด้วยนะครับได้รางวัลที่สามไปแล้วก็ ส่งมอบควายด้วยนะครับวันนี้ในราคา หกแสนสามหมื่น บาทครับ ขายเรียบร้อยนะครับ หกแสนสามหมื่น บาทขอเสียงปรบมือด้วยครับ ส่งมอบตรงนี้เลยนะครับรอบสองจะได้ไม่ต้องส่งครับ นี่ครับน้ำไหมนะครับซื้อควายกลับบ้านอีกแล้ว นะครับ หกแสนสามหมื่น บาท อ่าเรียบร้อยนะครับ ผู้ขายและ ผู้รับนะครับยินดีทั้งสองฝ่ายนะครับ หกแสนสามหมื่น บาทครับ รางวัลที่สองได้แก่กระบือหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบสามครับของคุณวิชาญอุ้มเกตครับจากการุ้งบ้านไร่ชื่อกล้วยหอมครับ และรางวัล ชนะเลิศในการประกวดกระบือเผือกเพศเมียฟันน้ำนม สูง
ส่งมอบพร้อมเลยนะครับ ตัวที่ได้ที่สองก็ส่งมอบพร้อมอีกต่างหากนะครับ
อ๋อส่งมอบเลยเหรอ อ๋อส่งมอบเลยนะครับส่งมอบเลย
ส่งมอบอีก อ่าต่อด้วยส่งมอบเลยนะครับ
ตัวนี้ในราคา
อ่าเจ็ดแสนสองหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้
เจ็ดแสนสองหมื่นบาทนะครับ
โอ้ตามขั้นตอนนะครับ ที่สามก็หกแสนกว่า ที่สองก็เจ็ดแสนกว่า
อ่า ผู้ขายนี่จากหนุ่มอุทัยฟาร์มนะครับเมืองกะลุงนะครับ ผู้รับก็คือพ่อทุยฟาร์มนะครับพ่อทุยฟาร์ม จากหนองฝ้ายเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับก็ยินดีกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
ก็
ยินดีด้วยนะครับ
โอเคครับแม่รุ่นนี้ขายดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็ รางวัลชนะเลิศในรุ่นนี้นะครับกระบือเผือกเพศเมียฟันน้ำนมความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ได้แก่กระบือหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับของคุณอำนาจอินทสิทธิ์นะครับ จากอเจริญฟาร์มควายไทยอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับ
ชื่อลินินครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลชนะเลิศนะครับ
น้องลินินน้องลินินครับที่หนึ่ง สมราคา แชมป์ คือเพราะด้วยน้องลินิน